สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจะแนวทางงวดประจำวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้าจากกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะวันพุธจ้า หาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางสูตรเม็ดเดียวหวยลาวของเฮามื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะแนวทางคนที่สิบห้าวันจันทร์จ้าสำหรับสูตรเม็ดเดียวให้ตัวใดแน่กะ มาเบิ่งผลย้อนหลังกันเนาะเพื่อจะได้เข้าใจกันจ้า สรุปผลให้ตามสูตรพลาดก็คือพลาดเข้าก็คือเข้าเนาะ อธิบายตับไปตามสูตรที่ลงให้เนาะจ้า สำหรับวันที่สิบห้าสูตรเม็ดเดียวหวยลาวของเฮาให้เด่นโตเดียววิ่งโตเดียวฟันโตเดียวจะให้เด่นสองโตเดียวแขนแขนเลยสำหรับเลขเด่นของเฮาเนาะ เด่นสองวิ่งสองรูดสองฟันสองจ้าสำหรับผลหกตัวเข้ามา สองหก หกแปดสองแปดแนวทางบุคคลมีอย่างเลยเนาะเลขมาได้แค่สามตัวเองตัวนี้เนาะ มีสองมีหก มีแปดโอ้สามตัวเองตัวนี้ อ่าสำหรับแนวทางเลขลาวนี่ขอสรุปให้สองแบบละกันเนาะสำหรับเลขล่างจะล่างชุดหกตัวนี่คือพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยของเฮาก็มีอาจสิเป็นบางพื้นที่จ้าริมริมโค้งก็มีสำหรับล่างชุดหกตัวเด้อจ้าหาขอสรุปให้สองแบบละกันเนาะบ่ว่าการจะขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละพื้นที่เนาะ ชุดหกตัวนี่มาสองหกจ้ะสำหรับสองหกเข่าตรงๆเด้อจ้า ล่างหกตัวเด้อจ้า เด่นสองของเฮามาจ้า สองตัวล่างสุดสี่ตัวของเฮาคือหก แปดไอ้ถือว่าพลาดไปเนาะบนจ้าแปดสองแปดเลขหามสองตัวบนสองแปดสำหรับสองแปดนี่เข่าตรงๆจ้า โตเน้นเต็มเต็ม เด่นสองรูดสองของเฮามาเด้งเด้งจ้า โอ้โห สำหรับสองนี่คือสองบนสองล่างเนาะ สองล่างล่างชุดหกตัวสำหรับสองบนนี่คือ บนของเฮาเนาะ แปดบนแปดล่างกันอีกเนาะสำหรับเด่นแปดเนาะอ่าโอเคจะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะถือว่าปังจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้ะมาเต็มเต็มบนล่างจ้า ตรงๆเลยเด้อเนี่ย สำหรับบนนี่มาตรงๆตัวเน้นอีกต่างหากเนาะอ่ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันจ้าสำหรับวันที่สิบเจ็ดไปลุ้นกันต่อจ้า อ่าสำหรับ สูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้าโชว์ผลงานโชว์ผลงาน ลาวพัฒนาลงให้สองสูตรโชว์ผลงานอีกสักนิดหนึ่งจ้าสำหรับ วันที่สิบห้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมสูตรลักนี่ถือว่า ให้เด่นเจ็ดกับแปดเนาะสำหรับเด่นแปดของเฮานี่มาเต็มเต็มจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาทางล่างแล้วก็มาทางบนเนาะ สามตัวบนมาครบเลยเนาะ เพราะว่าบนนี่เข้ามาแปดสองแปดเนาะจ้ะสำหรับแปดสองแปดสุดสามตัวนี่ถือว่าบ่ได้จับให้เนาะถือว่าเสียดอยู่เนาะอันนี้สองเจ็ดแปดเข้ามาแปดสองแปด แปดที่ของเฮานี่มาอยู่ทางหลักร้อยเนาะนี่แปดสองแปดเด้อจ้าแต่ว่าบ่ได้จับให้เนาะบ่ได้จับบนให้ในนี้เนาะจะสุดสามตัวไปจับอีกสูตร สูตรสามตัว สำหรับรางชุดสี่ตัวของเฮานี่คือมาหกแปด หกแปดจับคู่พลาดไปเนาะเด่นแปดวิ่งรูดแปดมาเด้งๆจับได้บนจ้าสองแปดเข้าแปดสองโอ้ถ้าเอาแปดไปรูดเม็ดเดียวนี่เด้งบนล่างเลยเนาะแต่สูตรเม็ดเดียวของไอ้จอยได้ ได้สองก็เลยรูดสองถ้าเอาแปดสูตรเดิมสูตรลักไปวิ่ง สองรูดสองนี่เม็ดเดียวนี่ถือว่า เด้งบนล่างเลยเนาะเพราะว่าแปดบนแปดล่าง หารก็ถือว่ามาคู่กันเลยเนาะ เลขเด่น เด่นสูตรเดิมของเฮากับสูตรเม็ดเดียวถือว่ามาคู่กันเลยเนาะสองแปดแปดสองเนาะจ้าเอา ปังจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะสำหรับวันที่สิบห้าวันที่สิบเจ็ดเนาะฝากตามต่อละกันจ้า เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้จะฝากไว้ละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆกะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาด แนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า สำหรับฮานอยเมื่อวานก็ปังเด้อจ้าแยกน้อยเขาเต็มๆสามน้อยเลยพุ่นน่ะ มัดรวมกับปังอยู่เด้อจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาวันที่สิบหกวันที่สิบหกเดือนเก้าเมื่อวานก็ถือว่าปังเนาะรัฐบาลไทยลงให้สองสูตรเราจะสมกับการรอคอยอ่าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้าลงให้สองสูตรก็มาเต็มๆตรงๆเลยทั้งสองสูตรสายด่วนหกคู่เด่นของเฮาเกือบแตกสามตัวบนตรงๆเด้อรัฐบาลไทย แต้มเดียวจ้ะให้หกสี่เจ็ดก็มาหก สี่หกเนาะ สำหรับผลสรุปรัฐบาลไทยรอสรุปกันอีกทีคือมือลงแนวทางละกันเนาะมื้อนี้รุ่นเล่าต่อจ้ะ เม็ดเดียวมื้อนี้ให้เด่นเจ็ดจ้า เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดฟันเจ็ดสายวิ่งสายลูดตามมักเจ็ดสอบเจ็ดวิ่งลูดได้เนาะถ้าบ่มักเจ็ดบ่ชอบเจ็ดกะสูตรเดิมของเฮายังอยู่จ้ะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะเจ็ด แปดจับให้แปดคู่จ้ะจับให้เป็นแนวทางมีเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่ง มื้อนี้หลายแนวทางจะข้อแห้ง สำหรับสูตรเม็ดเดียวเจ็ดหกมักอยู่แต่ว่าบ่ได้จับเจ็ดหกจับให้เป็นแนวทางแปดคู่ตัดเจ็ดหกออก สำหรับตัวเน้นจ้าเด่นเจ็ดสูตรเม็ดเดียวเน้นเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เรียบร้อยจะสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ก็คอยมาปังๆอีกละค่ะเนาะคอยมาเด้งๆเต็มๆบนล่างละกันจ้าหาเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบตัวชนก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า